เรียบร้อยไหลเข้า free game ไปดีดอกนี้ฮะ สวยพี่สวย ก่อนเข้า free game ก็จัดไปหกสิบเอ็ดบาทนะครับผม ลุยกันไปเป็นสิบสองบาทฮะ free game นี้ นี่ได้อยู่ เคก็แพงอยู่นะ สวยถ้ามาเรียงกันแบบนี้นะครับไหลยาวฮะบอกเลย ไหลยาวกินนุ่มๆครับ โบ๊ะเข้าไปเฮ้ยได้น้อยไปนิดนึงว่ะ เออเอมา โอ้โหถ้า เอ มาจะได้อีกเยอะเลย super mega win ครับ spin นี้นะฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทว่ะ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมใหม่ค่าย พี จี นะครับเกมไก่ชนนะครับ Rooster Rumble นะครับเกมไก่ตีนะครับผมเป็น ของเกมค่าย พี จี นะครับผมมา วันนี้นะครับทุนหกสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั้นกันดูนะว่าทุนหกสิบเก้าบาทนะครับจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับก็ไปดูตารางการจ่ายสักนิดนึงแล้วกันวันนี้ นะฮะ ชื่ออันนี้ก็จะเป็นตัว Y นะครับเพื่อนๆอาจบางคนก็อาจจะไปดูช่องอื่นมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราย้ำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่ก็จะไล่ลงมาประมาณนี้นะครับอันนี้แพงสุดนะตัวจ่ายอ่ะ นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ตัวคูณนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ Y ที่ติด turn นะครับ Y ที่มี turn นั่นเองนะครับ นอก free game จะอยู่ที่สูงสุด ที่สาม turn นะครับประมาณนี้นะ บางตัวก็ไม่มี turn นี่เหมือนตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมาแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็หาย อ่ะส่วนใน free game นะครับก็จะอยู่ที่สูงสุดห้า turn นะครับผม ก็ค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะ อ่ะส่วน scatter นะครับสามตัวในการเข้า free game นะจะได้แปด free spin นะครับผม แล้วก็ตัวคูณเนี่ย เอ้ย เออตัวคูณจะเพิ่มทีละสองต่อหนึ่ง combo นะครับ ส่วน นะครับ Y นะครับจะอยู่ที่ห้า turn นะครับเริ่มต้นนะ ก็สูงสุดก็เนี่ยจะมาทีละห้า turn ต่อตัว นะครับประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะบวกได้หรือเปล่านะครับก็ต้องฝากให้กำลังใจกันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นที่ bet สี่บาทก่อนละกันนะครับเริ่มต้นนะว่าทุนแค่หกสิบเก้าบาทต้องค่อยๆไปนะครับผม ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบนะ ก็ปั่นไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เหลือห้าสิบสามบาท จังหวะนี้ scatter ยังไงครับคุณดู แต่มีวายมาหาอยู่นะ วายสาม turn ด้วย เรียบร้อย เข้าไปดิ จังหวะนี้ ไหลด้วย ที่สำคัญ ไหลด้วยฮะ ทำไปเล่นไป โอเค เข้า free game ครับผม ก่อนเข้า free game ก็จัดมาก่อนห้าบาท เผาหัว เขาเรียกว่าเผาหัว จ้างวันนี้ เฮ้ย หกบาท อย่าบอกนะ free game จะแจกแค่นี้ไม่เอานะ โหดร้ายไปแบบเนี้ย เออ ดอกนี้ขอเน้นๆแล้วกันนะ ดอกนี้ขอเน้นๆแล้วกัน โอ้โห มาเรียงสามตัวแบบนี้ บอกเลยเลยว่ากำไรเน้นๆครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ คูณสิบสี่แล้วนะ โอ้โห จบกันไปนะครับผม combo นี้ฮะ เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ ได้ super mega win ด้วยนะครับผม เหลืออีกหนึ่ง free spin เรียบร้อย spin สุดท้ายแล้วนะ เอ้ย ได้สิบ โอ้โห คูณสิบแปดบาทสั้นแปด free spin นะครับ จัดมาที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับผม ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า ทุนที่ผมนำมาก็แค่หกสิบเก้าบาทใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ หกสิบเก้าบาทเลยถูกละ มา bet สิบสองบาทดูหน่อย แจกอีกหรือเปล่า ปั่นเกลือไปก่อนครับ จังหวะนี้ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่า ทุนที่ปั่นอยู่ตอนนี้นะครับ มันก็เป็นกำไรที่เราได้มาจาก free game รอบเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ปั่นได้เรื่อยๆ จังหวะนี้ bet สิบสองบาท free game มาหรือเปล่า โบ๊ะ เออ ลุ้นไปคนดู จังหวะนี้ เรียบร้อย ไหลเข้า free game ไปดีดอกนี้ฮะ สวยพี่สวย ก่อนเข้า free game ก็จัดไปหกสิบเอ็ดบาทนะครับผม ลุยกันไปเป็นสิบสองบาทฮะ free game นี้ นี่ได้อยู่ เคก็แพงอยู่นะ สวย ถ้ามาเรียงกันแบบนี้นะครับ ไหลยาวฮะ บอกเลย ไหลยาวกินนุ่มๆครับ โบ๊ะเข้าไป เฮ้ยได้น้อยไปนิดนึงว่ะ เออ เอมา โอ้โห ถ้า เอ มาจะได้อีกเยอะเลย super mega win ครับ spin นี้นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทว่ะ เอาเรื่องเว้ย เหลือห้า spin อย่าบอกนะมาแค่สปินเดียวแล้วหายหมดเลย ไม่เอานะ มันเกินไปบางที ยังไงครับ โบ๊ะเข้าไปดอกนี้ไก่ขาว นี่มันไก่ตีหรือว่าไก่เนื้อครับเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ สปินสุดท้ายฮะ โอ้โห จบไปพันห้าว่ะ แปด free spin นะครับ ก็จบกันไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ ฟรีเกมนะ อ่ะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมไก่ชนหรือว่าไก่ตีนะครับ ค่าย พี จี นั่นเองนะครับผม อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะฮะ ส่วนคลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เล่นให้ดูคร่าวๆ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอ้ย สวัสดีครับ